ครับสวัสดีครับวันนี้ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม นะครับ ก็จะไปเยือนณเกาะสีชัง นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ลงเรือเที่ยวบ่ายสาม ครับก็นี่ก็อยู่บนเรือนะครับบริเวณที่เห็นก็คือเกาะลอย ตอนนี้นะครับนาทีนี้ก็ ใบละห้าสิบบาท ต่อหนึ่งคน นะครับห้าสิบบาท นะครับ ก็ นั่งจาก ฝั่งเกาะศรีราชา นะครับไปเกาะสีชังนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะเกาะสีชังนะครับ ตอนนี้ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม นะครับก็มาเดินทางมาถึงเกาะสีชัง นะครับมนต์เสน่ห์แห่งทะเลบูรพานะครับบนเกาะก็มีมอเตอร์ไซค์ครับเป็น เขาเรียกสกายแล็บ นะครับที่เห็นเห็นนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์สกายแล็บ นะครับอันนั้นก็เป็นประภาคาร นะครับอันใหม่นะครับสร้างเพิ่งสร้างได้ประมาณปีเศษๆนะครับ นะครับ เออเป็นประภาคาร นะครับ เดี๋ยววันนี้ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ก็จะพาเที่ยวเกาะสีชัง นะครับมาแล้วนะครับมาถึงนี่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับมาเรือ มาเรือเที่ยวบ่ายสามโมงนะครับการเดินทางมาเกาะสีชังนะครับก็มาทางเรือนะครับ มาทางเรือนะครับไม่มีเครื่องบิน นะครับยังไม่มีใครสร้างสนามบิน นะครับก็มีเรือหาปลานะที่เห็นนี่เป็นเรือหาปลา นะครับตอนเรามาก็เรือโดยสารนะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่พรุ่งนี้เช้าไป สักการะบูชานะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะเป็นทริปที่เที่ยวตามสไตล์ของ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ครับมาแล้วเที่ยวให้คุ้มนะครับเกาะสีชัง นะครับ มนต์เสน่ห์แห่ง ท้องทะเล บูรพา นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ